สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มพามาเที่ยวอีกแล้ว วันนี้เที่ยวอำเภอนาโพนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ อ่า เราจะมาดูเกวียนโบราณนะคะ อันนี้เกวียนโบราณค่ะ อยู่ที่อำเภอนาโพนะคะ เกวียนโบราณ เขาทำจากวัสดุฟางนะคะ นี่ทำมาจากฟางค่ะ อ่า เราจะมาดูวัวดูควายกันนะคะ ที่อำเภอนาโพนะคะ อ่า ดู มีลิงคิงคองด้วยค่ะ ควายด้วยค่ะ เที่ยวกันนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มพามาเที่ยวค่ะ อันนี้คงจะเป็นอะไรตัว นี่ตัวอะไรกันนะ ทำสวยมากเลยนะคะ วัสดุใช้ฟางทั้งนั้นเลยค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เจ๊ตุ่มพามาเที่ยวอีกแล้ว วันนี้มาเที่ยวอีกแล้ว เมื่อวานอัดฟางกันนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็เที่ยวอีกแล้ว อ่า เราดูคิงคองหรือเปล่าเนี่ย เรียกว่าคิงคองหรือเปล่า ทำจากวัสดุฟางและหญ้านะคะ และนี่ก็คืออะไรล่ะคะ ที่สวนสาธารณะนะคะ ที่อำเภอนาโพค่ะ เจ๊ตุ่มพามาเที่ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู ดูลิง ลิงยักษ์นะคะ อันนี้เขาเรียกตัวอะไรตัวหนอนหรือเปล่า ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เราจะไปดูลิงยักษ์ค่ะ แดดนะคะ วันนี้แดด เดี๋ยวดูลิงยักษ์กัน ดูลิงยักษ์กันนะคะ อ่า พันชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อ่า นี่ดูเกวียน อันนี้ดูเกวียนโบราณนะคะ มาดูนี่ค่ะ เกวียนโบราณ ทำก็ทำจากวัสดุฟางนะคะ แล้วจะไปดูหนองน้ำนะคะ ที่สวนสาธารณะค่ะ ที่อำเภอนาโพนะคะ อำเภอนาโพนี่ก็จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทำสวนสวยมากเลยนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศที่สวนสาธารณะค่ะ ที่อำเภอนาโพนะคะ บริเวณรอบค่ะ รอบสวนสาธารณะ ดูคุณนายตื่นสายหน่อยค่ะ คุณนายตื่นสาย ดูคุณนายตื่นสายนะคะ เป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มีสวนน้ำด้วยค่ะ ที่สวนสาธารณะอำเภอนาโพนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เจ๊ตุ่มพามาเที่ยวนะคะสวนสาธารณะสวนสาธารณะอำเภอนาโพค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ